ผมอยากจะเชิญชวนมาร่วมกันประมวลความประทับใจนะครับในฐานะเป็นหัวหน้าครอบครัวในการขับขี่รถ Isuzu Mu-X นะครับ กับการเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาถึงเชียงรายนะครับ เพราะว่าการเดินทางทั้งหมดนะครับ ผมได้ประสบการณ์ หลายสิ่งหลายอย่างมากกับการที่มีผู้ช่วยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นผู้ช่วยเป็นไม่ใช่แค่ยานยนต์ปกติธรรมดา แต่เป็นยานยนต์อัจฉริยะ Isuzu Mu-X นั้นด้วยระบบที่เรียกว่า ADAS นะครับ ระบบ ADAS นั้นเนี่ยเป็น Assistant หรือว่าผู้ช่วยผู้ขับขี่อย่างผมมีอยู่หลายจุดมากที่ผม ใช้แล้วก็ เรียกว่าระหว่างที่ผมอยู่ในสถานสถานะความคิดอย่างหนึ่ง เพ่งเรื่องการเดินทางหรือหันไปพูดคุยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนับครั้งไม่ถ้วนเลยครับ ที่ระบบ ADAS นั้นเข้ามามีเป็นผู้ช่วยในการขับขี่ของผม ซึ่งผมขอเริ่มแนะนำจากด้านหน้านี้เลยครับ มาดูข้างในดีกว่าครับ นี่คือ ทรี ดี Imaging Stereo หรือกล้องหน้าคู่ครับ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเป็นดวงตาอีกคู่หนึ่งของเราในการตรวจจับพวกเส้นทางถนนแล้วก็วัตถุด้านหน้า เป็น real time ด้วย ซึ่งซึ่งกล้องแบบนี้จะมีความแม่นยำมากกว่าพวกกล้องเดี่ยว หรือที่เขาเรียกว่า mono camera ก็จะทำงานคู่กับเรดาร์อีก สอง ตัวที่อยู่ทั้งด้านด้านขวาและด้านซ้ายของรถคันนี้ พร้อมทั้งเซ็นเซอร์รอบคัน แต่ระบบช่วยเหลืออีกอย่างที่ผมชอบคือ ACC Full Speed Range Adaptive Cruise Control ครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go โดยระบบจะตรวจจับและปรับลดความเร็วของรถของเรานั้นให้เท่ากับรถคันที่อยู่ข้างหน้า และที่ผมบอกว่า Stop and Go นั้นหมายถึงว่ารถนั้นจะหยุดและออกตัวตามรถคันหน้าโดย อัตโนมัติ และอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือระบบที่เรียกว่า forward collision warning จะเป็นระบบแจ้งเตือนก่อนที่จะเข้าเข้าชนนะครับ มันจะขึ้นมาแบบตืดตืดตืดขึ้นมา warning อันนี้ผมเห็นเป็นครั้งแรกเลย เอ่อเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่ควรจะซักซ้อมนะครับ อีกระบบหนึ่งระบบ เอ อี บี อันนั้นเขาจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินหรือ Autonomous Emergency Brake ตัวนั้นเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบ warning ไม่ได้เป็นเตือนขึ้นมา แต่ว่าเกิดการเบรกขึ้นมา อันนี้จะจะจะรู้ตัวเลยเพราะว่าเบรกมันจะทำงานทันที ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นในทริปนี้ก็ถือว่าถือว่าโอเคครับ